สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2568 หรือ 2025 นั่นเองนะคะ ก็เป็นการทำนายโดยภาพรวมหรือเรียกว่า general reading นะคะ ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ ดูตรงนี้ดูเป็นแนวทางเป็นกำลังใจเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ มาดูตรงนี้เป็นกำลังใจเนาะถ้าพี่ไพ่หรือไพ่ต้องการที่จะเตือนอะไรกิ่งฟ้าก็จะเตือนตามพลังงานไพ่นะคะ รวมถึงนะคะถ้าใครอยากปรับการพูดของกิ่งฟ้าหมายถึงว่าปรับความเร็วความช้าใน YouTube มันจะมีปุ่มฟันเฟืองด้านบนนะคะ มุมขวาบนนะก็กดไปคำว่า playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้านะคะ ถ้าคุณโอเคกับ normal speed แบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้น ถ้าอยากให้เร็วขึ้นช้าลงก็ปรับได้นะคะเพราะว่าแต่ละคนความสะดวกไม่เหมือนกันในการรับฟังความเร็วความช้าเนอะแล้วก็สำหรับพวกแนวพวก Pick a Card Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้าที่จะมีเป็นพี่หินเป็นกองพี่หินให้เลือกนะคะแล้วก็ Lucky Charm Stone ต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ก็สามารถไปดูใน playlist หรือดูในช่องของกิ่งฟ้าได้ มีแบบ timeless นะคะแบบ 12 ราศีก็มีเป็นตามหัวข้อต่างๆนะคะ อย่างเช่นนะคะอะไรจะเกิดขึ้นหรือเรื่องใหญ่สำคัญ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 15 วันนี้เป็นแบบ timeless นะคะ เป็น 12 ราศีเลยก็สามารถไปดูใน playlist ด้านล่างหรือว่าในช่องได้นะคะ มีแบบ เป็น KFS Extra เห็นหน้ากิ่งฟ้าก็มีนะคะ ก็มีทุกแขนงนะคะ สามารถไปดูในช่อง YouTube ได้เลยนะคะ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2568 หรือ 2025 นะคะ เรามาดูดวงโดยภาพรวมกันเลยดีกว่านะคะ ราศีกรกฎค่ะทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ราศีกรกฎค่ะ Embrace Personal Transformation Ten of Pentacles, Two of Wands, Knight of Swords, Five of Pentacles, Six of Wands, Eight of Pentacles, Three of Swords, Seven of Pentacles, Page of Cups, Queen of Swords, Nine of Swords, and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น Ten of Swords โอเค พลังงานโดยภาพรวมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชัดเจนมากๆนะคะว่าพลังงานของคุณนะราศีกรกฎอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งสำคัญเกิดขึ้นกับคุณ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะบางคนอาจจะเป็นการเหมือนแบบทำให้ตัวเองดูดีขึ้น บางคนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่ง บางคนอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ เหมือนแบบโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย โยกย้ายเปลี่ยนแปลง ในสถานที่ทำงานนะคะหรืออาจจะมีการไปเรียนต่อต่างประเทศไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ หรือคนไทยต่างแดนที่เป็นแฟนช่องของกิ่งฟ้าอาจจะกลับมาเมืองไทยเป็นได้หมดเลย มันเหมือนมีการเหมือนแบบการเดินทางเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ แต่บางคนอาจจะบอกว่าไปเสริมสวยเสริมหล่ออาจจะทำหัตถการศัลยกรรมเป็นได้หมดเลย มันเหมือนกับว่า ออกกำลังกายทำให้ตัวเองแบบดูดีขึ้น ดูแลสุขภาพมากขึ้น หรือว่าต้องการที่จะวางแผนชีวิตของตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้น ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปก็ดีนะคะ ถือว่าพลังงานดีทั้งหมดค่ะ และรวมถึงช่วงนี้คุณอาจจะต้องทำอะไรหลากหลายอย่างนิดนึง คืออาจจะปาดเหงื่อนิดนึง แต่เป็นเรื่องปกติเนาะ ใครทำงานแล้วมันไม่เหนื่อยบ้างนะ เหนื่อยแต่เป็นเรื่องแบบเขาเรียกว่าเหนื่อยแต่ดีอะค่ะ <laughs> เหนื่อยแล้วก็อาจจะได้ผลพลอยได้ที่ดีกลับมา บางคนอาจจะเหนื่อยแล้วได้เงินมากขึ้น บางคนอาจจะแปลว่าได้รับการชื่นชม แล้วก็รวมถึงคุณเองจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู มีคนเมตตาคุณดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เรื่องอำนาจบารมีความมั่นคงของคุณ ดีแน่นอนนะคะ บางคนอาจจะมีโอกาสได้มรดกตกทอดของล้ำค่าของมีค่า หรือบางคนอาจจะได้รับข่าวดีมาจากผู้อื่นจากครอบครัวหรือจากการทำงานหรือจากความสามารถของคุณเองก็เป็นได้นะคะบางคนอาจจะแบบเหมือนมีงานเลี้ยงเฉลิมฉลอง หรือเราเองอาจจะไปร่วมงานเลี้ยงเฉลิมฉลองของผู้อื่นอะไรเงี้ยเหมือนแบบมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นละกันนะคะแต่มันก็จะมีคำเตือนนิดนึงว่าอย่าไว้ใจคนจนมากเกินไปอย่าหูเบาทุกอย่างต้องฟังหูไว้หูหรือว่าต้องฟังแล้วกลับมาพิจารณาว่าจริงหรือไม่จริงอย่าเชื่อทุกอย่างที่เราได้ยินมานะคะจนกว่าเราจะแบบสัมผัสเองหรือว่า เรียนรู้กับมันช่วงระยะเวลาหนึ่งถึงจะเชื่อนะคะ แล้วก็รวมถึงคุณเองนะคะมีโอกาสที่ช่วงนี้อาจจะมีการ plan ที่จะลงทุนทำอะไรเพิ่มเติมก็ได้หรือว่า plan ที่จะ แบบในอนาคตไกลๆก็ได้ยังไม่ใช่ช่วงนี้ก็ได้นะคะเหมือนแบบอยากทำอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีการซุ่มทำอะไรบางอย่างซุ่มทำโปรเจกต์ที่สำคัญเหมือนเพื่อสร้างอนาคตของคุณเองก็ดีหรือว่าอนาคตของครอบครัวหรือว่าของคนอื่นก็ตามนะคะแต่โดยภาพรวมก็คือดีในทางที่ดีถ้าใครคิดจะมีบุตรมีลูกหรือรับสรรพสัตว์เลี้ยงมาก็สามารถทำได้นะคะ สำหรับเรื่องการงานเจาะลึกกันเลยดีกว่าเนาะเรามาดูกัน Queen of Pentacles ค่ะ The Fool โอเค Six of Pentacles Knight of Wands นะคะ King of Wands มั่นคงค่ะ ดีนะคะ แต่บางคนอาจจะบอกว่าทำงานฟรีแลนซ์ช่วงนี้จะบอกว่าดวงขึ้น ทำงานพวกฟรีแลนซ์ทำงานอิสระ หรือว่าเป็นอาชีพส่วนตัว หรือเขาเรียกว่าเป็นนายตัวเองอะค่ะ จะค่อนข้างดีกว่าปกติ มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองจะแบบเป็นอิสระในเรื่องความคิด เป็นอิสระในเรื่องการทำงานมากขึ้น หรือว่าเราอาจจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าฉันต้องการทำอะไร แต่ถามว่าในกรณีที่เราเองอาจจะ ทำงานแล้ว รู้สึกเบื่อนะคะ รู้สึก burn out ต้องหาอะไรอย่างอื่นทำเพิ่ม หรือเขาเรียกว่าหางานอดิเรก เพื่อให้ออกจากลูปตรงนั้น เอาตรงๆนะงานที่คุณทำอยู่อาจจะแบบไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก หมายถึงว่าถ้าคุณจะยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องการทำงาน คุณอาจจะไปทำงานที่อื่น แต่ทำงานแนวลักษณะงานเดิม เพราะมันคือพรสวรรค์หรือความสามารถ หรือประสบการณ์ที่เรามีมันหลีกเลี่ยงความสามารถของตัวเองไม่พ้น นะคะ แต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะนั้นได้ แต่ถ้าบางคนบอกว่ามันเปลี่ยนไม่ได้อะตรงนี้มันโอเคแล้ว สิ่งที่ฉันทำมันก็โอเคแล้ว แต่อาจจะรู้สึกเบื่อ หาอย่างอื่นทำหรืออาจจะแบบขยับขยายทำอะไรเพิ่มเติมก็ได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้คุณอาจจะเป็นแค่แบบช่วงอารมณ์ชั่ววูบเท่านั้นเองที่แบบ ฉันรู้สึกอยากทำอะไรใหม่ๆ เบื่อจังเลยอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นได้นะคะแต่ถ้ารู้สึกว่าอยากทำอะไรใหม่ๆจริงๆทำได้เลยนะคะ ถ้าเราวางแผนดีๆ เราพร้อมก็ทำได้เลยนะคะ แต่โดยภาพรวมการงานของคุณนะคะ ค่อนข้างไปในทิศทางที่ดี และไพ่ขึ้นสมาธิมันหมายถึงว่าอะไร ถ้าเรามีจิตที่นิ่ง หรือมีสติในการทำอะไรบางอย่าง เอาตรงนะงานของคุณราบรื่นราบเรียบ แล้วไพ่ขึ้นว่ายิ่งคุณมีความเป็นผู้ใหญ่ มีความไตร่ตรอง มีสติในการทำงานทำมาหากิน มีสติในการที่จะแก้ไขปัญหา บอกเลยว่าราบรื่นฉลุยแน่นอน คือไพ่มันขึ้นว่ามีความสงบหรือว่าไม่ว่าปัญหาอะไรเข้ามาเราจะแก้ไขได้ ฉะนั้นการงานของคุณดวงขึ้นมาก ดวงขึ้นจริงๆ ช่วงนี้จะทำอะไรก็รีบทำแล้วไพ่ขึ้นต้นไม้มงคลคือข่าวดี อาจจะได้รับการชื่นชมการชมเชย หรืออาจจะแปลว่าการงานของคุณได้รับความยุติธรรม มีการช่วยเหลือหนุนนำ หรือว่าสมมติบางคนอาจจะเป็นธุรกิจส่วนตัว เราเป็นธุรกิจที่แบบต้อง word of mouth อะค่ะ คือหมายถึงว่าปากต่อปาก มันแปลว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะแปลว่ามีคนชอบในการบริการหรือ product ของเราเป็นปากต่อปาก ยิ่งทำให้มีคนมาอุดหนุนเราเพิ่มก็เป็นได้นะคะ แต่หนึ่งอย่างที่กิ่งฟ้าขอเตือนก็คือ เรามาระวังการมีปัญหากับคนที่เราร่วมงานด้วย อาจจะหนึ่งคนที่เราเองต้องคิดก่อนพูด แล้วก็ บางทีบางครั้งต้องทำใจในบางเรื่อง บางทีมันแก้ไขเขาไม่ได้เราต้องแก้ที่ตัวเอง การปิดหูปิดตาในบางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องดีนะคะ แต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกนะ คนเรานะมันต้องมีความ professional อะต่อให้เราไม่ชอบเขาแค่ไหน ไม่ชอบการทำงาน ไม่ชอบเรื่องส่วนตัวหรืออะไรก็ตามแต่เราต้องมีความ professional ทำงานให้ได้กับทุกคนนะคะ มันต้องตรงนี้มันต้องเหมือนต้องใช้ใส่ความอดทนเข้าไป นะคะ แต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกเราไม่ต้องยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขา พอจบงานจบเราฉันไม่ยุ่งกัน แต่งานก็คืองานเท่านั้นเองนะคะ เพราะพลังงานขึ้นว่าระวังการมีปัญหากับคนใกล้ตัวนะคะ ประมาณนี้ แต่ถ้ามันมีปัญหาจริงๆ แล้วมันจำเป็นต้องแก้ไขจำเป็นต้องพูดคุย พูดให้จบ คุยให้จบ คุยให้เคลียร์ ถ้าสมมติเคลียร์แล้วเขายังไม่เคลียร์ ก็คือเราได้เท่าไหนเท่านั้น นะคะ แล้วก็ถัดไปจะบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการกอบโกยในเรื่องการทำงาน กอบโกยความรู้ หรือว่ากอบโกยความสำเร็จได้ด้วย เป็นนาทีทอง เห็นไหมมันเป็นช่วงนาทีทองของคุณมากๆ การงานของคุณขึ้นมากค่ะ บอกเลยนะคะ ก้าวกระโดดมากเลยสำหรับในเรื่องของการเรียนล่ะเป็นยังไงบ้าง การเรียนคุณเหมือนมีความวิตกจริต มีความกังวล หรือว่ามีความไม่มั่นใจ ไม่แน่ใจนะคะ เกิดขึ้นในจิตใจของคุณ แต่พลังงานมันขึ้นว่าถ้าเราทบทวนบ่อยๆ ถ้าสมมติใครกำลังเรียนกำลังศึกษาต้องสอบอะไรอย่างเงี้ย ต้องทบทวนบ่อยๆ ต้องอ่านบ่อยๆ จะทำสำเร็จแน่นอนนะคะ อย่าไปกลัวอะไรล่วงหน้า อย่าไปดึงอะไรที่แบบเป็นด้านลบล่วงหน้า อย่าเป็น negative thinker คือมันคิดอะไรลบไปหมดกับตัวเอง มันก็จะดึงแต่อะไรลบๆเข้ามาจำเอาไว้กฎแห่งแรงดึงดูด law of attraction มีอยู่จริง คิดยังไงเป็นอย่างนั้น นะคะ กิ่งฟ้าบอกเสมอ ไม่ว่าคุณจะยังไงก็ตามแต่ทำให้เต็มที่ ไม่ว่าผลจะออกมาดีไม่ดี ถ้าเราทำเต็มที่เราจะไม่เสียใจทีหลัง แล้วกิ่งฟ้าบอกเสมอคนเรามันมีพรสวรรค์และความเก่งที่แตกต่างกัน ฉะนั้นอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร นะคะ แต่ถ้าบางคนอาจจะเป็นการเรียน เอ๊ะ ฉันจะเรียน ต่อปริญญาดีไหม แต่ฉันไม่มีเวลาก็พักไว้ก่อน เพราะว่าพลังงานมันขึ้นว่า ถ้าเรายังไม่แน่ใจอะไร อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจจะทำสิ่งนั้นทันที แต่วางแผนได้ แต่แบบว่าสมมติว่า เฮ้ย ฉันจำเป็นต้องเรียน แต่ใจจริงๆ ลึกๆ ยังไม่พร้อมที่จะเรียนเลย ก็อย่าเพิ่งพักไปก่อนเลยนะคะ เพราะว่าพลังงานมันขึ้นว่า ถ้าเรารู้สึกว่ายังไม่แน่ใจไม่มั่นใจ อย่าเพิ่งลงมือทำในบางเรื่อง พักไว้ก่อนเลย แล้วก็เว้นระยะแป๊บนึง ถ้าจิตใจเราแบบโอเคขึ้นแล้ว จิตใจเราแบบพร้อมจริงๆแล้วค่อยทำค่อยเรียนก็ได้ไม่ว่ากัน สำหรับเรื่องของการเงิน Eight of Wands นะคะ Seven of Cups Four of Wands Two of Cups The Strength Five of Swords การเงินของคุณถือว่าไปได้เรื่อยๆ ถือว่าใช้ได้ อาจจะแบบ ไม่ได้พีคมาก แต่ก็ไม่ได้drop ลงนะคะ พลังงานเลยขึ้นว่าคุณน่ะหาเงินได้เรื่อยๆ หาเงินเก่ง แต่ใช้เงินเก่งมากนะคะ คือกิ่งฟ้าเลยบอกว่ามีสติในการใช้ตังค์ให้มาก เพราะว่ากิเลสของคุณอาจจะยั่วยุเยอะ บางคนอาจจะเอาไปเสริมสวยเสริมหล่อ ซื้อของอะไรที่มันสนอง need ของเรา หรือว่าซื้อของเพื่อเข้าสังคม มันเป็นสิทธิ์ของคุณทั้งนั้นเลย ไม่ว่ากัน บางคนบอกว่าจำเป็นจะต้องแบบ ฉันทำอาชีพแบบนี้ฉันก็ต้องทำให้ตัวเองดูดี มันเป็นสิทธิ์ของคุณ แต่กิ่งฟ้ามีหน้าที่เตือนอย่างเดียวไงว่าใช้เงินเก่งนะเรา <laughs> มีสติก่อนที่จะโอนเงินหรือควักเงินออกจากกระเป๋านิดนึงแล้วกันนะคะแต่บางคนถ้ามองอีกแง่มุมนึงบางคนอาจจะใช้เงินอย่างที่กิ่งฟ้าบอกแต่ต้นบางคนอาจจะมีงานเลี้ยงเฉลิมฉลองมีงานบุญก็ได้ เกิดขึ้นกับตัวเราเองหรือของผู้อื่นบางคนอาจจะหมดเงินไปกับการเข้าสังคม มันอาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นก็ว่ากันแต่ถ้าบางคนอาจจะบอกว่าอาจจะหมดเงินไปกับเรื่องงานแต่งของตัวเองกิ่งฟ้าก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยเพราะว่าพลังงานมันเหมือนกับว่าใช้ไปกับสิ่งที่เรียกว่าการพบปะผู้คนประมาณนี้เหมือนกันนะคะแต่บางคนอาจจะบอกว่าไปเสริมสวยเสริมหล่อศัลยกรรมทำหัตถการอะไรก็ว่ากันมันก็ทำได้แต่ก็ดูว่าเราพร้อมที่จะจ่ายหรือเปล่านะคะอะไรที่มันไม่จำเป็นตัดทิ้งได้ตัดไปก่อนนะคะแล้วก็ในเรื่องของการจะลงทุนทำอะไรไพ่มันอาจจะยังไม่ได้ขึ้นมา 100% ว่ามันเหมือนวางแผนได้แต่ถ้าเราพร้อมแล้วจริงๆก็ลงทุนได้แต่ไพ่มันไม่ได้ขึ้นในเรื่องของการลงทุนแบบอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนแบบค่อยๆลงทุนทีละนิดทีละหน่อยอะไรเงี้ยหรือถ้าบางคนอาจจะบอกว่าอยากนำเงินไปฝากธนาคารแบบค่อยๆฝากทีละนิดมันก็จะย่อมดีคือคุณต้องแก้ไขโดยการอย่างกิ่งฟ้าถ้าพูดตรงๆนะขออนุญาตต้องพูดเป็นตัวเองนะกิ่งฟ้าใช้เงินเก่งค่ะกิ่งฟ้าก็จะใช้วิธีการให้คุณแม่ไปฝากให้หรือฝากไว้กับคุณแม่เลย หรือคุณแม่ไปบริหารเงินให้กิ่งฟ้าหน่อยอะไรเงี้ยไปฝากทำธนาคารหรือว่าเอาไปทำอะไรอย่างเงี้ยที่มันเหมือนสามารถต่อยอดได้แต่เอาแบบไม่เป็นความเสี่ยงนะคะ หรือว่า เอาเงินไปฝากแบบ5ปี10ปีหรือมันจะมีแบบประเภทแบบ1ปี2ปีถอนอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราได้ดอกเบี้ยได้ดอกเบี้ยเยอะอะไรเงี้ยค่ะ ฉะนั้นเราบอกไปลองดูแต่ละธนาคารดูมันก็จะมีเหมือนเป็นหนึ่งโปรโมชั่นไม่เหมือนกันนะคะแนะนำเลยนะคะหรือว่านำเงินไปซื้อพวกอสังหาค่ะ ไปลงทุนพวกอสังหาอนาคตอาจจะปล่อยเช่าหรือขายได้อะไรเงี้ยค่ะมันเหมือนต้องเอาเงินไปทำอะไรสักอย่างที่ มันสามารถต่อยอดในอนาคตได้นะคะ สำหรับคนโสดสนิทค่ะเป็นยังไงบ้างความรักโสดสนิท มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาอาจจะเป็นรักต่างวัยที่จะเข้ามาอาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนเจอจากการเข้าสังคมงานเลี้ยงสังสรรค์นะคะมีโอกาสสูงค่ะที่จะมีคนสักคนหนึ่งเข้ามานะคะสูงมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่โสดและสถานะไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือจะชัดเจนไหมไพ่มันขึ้นว่ามีการปรับเปลี่ยนมีการพัฒนาถามว่าชัดเจนไหมมันอยู่ที่คุณกับเขาอะว่าคุยกันมากน้อยแค่ไหนถ้าแบบนานๆคุยกันทีไม่ค่อยได้คุยกันหรือว่าไม่ยอมเปิดเผยกันสักทีไม่ชัดเจนสักทีหรือว่าปิดบังเอาไว้อย่างนั้นมันก็จะเป็นสถานะอย่างนั้นนะไม่จบไม่สิ้นนะคะถ้ามันนานแล้วแต่ถ้ามองอีกมุมนึงถ้าคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วแบบเหมือนต่างคนต่างชัดเจนกันจริงๆกิ่งฟ้ามองว่ามีโอกาสได้เป็นแฟนกันสูงนะคะ มันอยู่ที่การพูดคุยหรือพฤติกรรมของคุณทั้งสองคนด้วยนะคะหรือว่าตอนนี้ยังเลือกอยู่หรือเปล่าหรือเราหรือเขายังเลือกอยู่หรือเปล่านะคะ สำหรับคนที่ มีแฟนหรือมีคู่แล้วเป็นยังไงบ้าง อันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคู่นะ อย่าไปตีกัน อย่าไปทะเลาะกันนะ ดวงก็คือการทำนายเฉยๆนะคะ ขอให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆแล้วระวังในเรื่องความสัมพันธ์นะ ช่วงนี้ระวังเรื่องการทะเลาะการมีปัญหากัน การไม่เข้าอกเข้าใจกันนะคะ ในบางครั้ง ต้องเรียกว่าบางครั้ง แต่ถ้ามองอีกมุมนึงอาจจะแปลว่ามันมีอุปสรรคก่อนที่จะ รักกันแน่นแฟ้น ถ้าอย่างที่กิ่งฟ้าบอกบางคนอาจจะใช้เงินไปกับเรื่องงานแต่งจริงๆถ้าสมมติเราจะมีงานแต่งเราจะแต่งงานหรือจะมีแผนที่จะแต่งงานเนี่ยอาจจะวุ่นวายในช่วงแรก หรือว่ามันต้องมีปัญหาที่มันแบบอีลุงตุงนางต้องแก้ไขเยอะในช่วงแรก หรือประหนึ่งว่า ตีกันตายไปข้างหนึ่งเลยอะ <laughs> ก่อนที่จะได้แต่งกันก็มีนะคะ เหมือนแบบประหนึ่งว่าพายุโหมกระหน่ำก่อนที่จะเป็นแบบฟ้าหลังฝนที่สดใส แต่มันต้องจับมือกันให้แน่นจริงๆนะคะ ทะเลาะกันให้ตายแค่ไหน แต่ก็เหมือนสามารถที่จะไปต่อกันได้ นะคะแต่ถ้าเราบอกว่ามันไปต่อกันไม่ได้จริงๆมัน เหมือนความคิดทัศนคติความใช้ชีวิตมันไม่ได้จริงๆก็ มันต้องเป็นการจบกันอย่างเข้าใจต้องบอกแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราบอกว่าเราจับมือกันแน่นพอไม่มีปัญหาค่ะ ก็ไม่ต้องกลัวก็ไปได้เรื่อยๆค่ะ แต่พลังงานมันขึ้นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ นะคะ กิ่งฟ้าเลยบอกว่าอาจจะแปลว่ามีการแต่งงานก็ได้นะเปลี่ยนจากสถานะเป็นแฟนกันไปเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นได้นะคะ ขอให้เป็นเช่นนั้นละกัน สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้าง ถือว่าไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่ช่วงนี้เนี่ย เรามาระวังฝ่ายหญิงไม่ว่าคุณเป็นชายหญิงหรือ LGBTQ คือดูคลิปของกิ่งฟ้าได้หมดคุณแค่ไปใส่ character กันเอาเอง คนที่เป็นฝ่ายผู้หญิง จะช่วงนี้จะค่อนข้างน้อยใจเป็นพิเศษ หรือว่าต้องการความเอาอกเอาใจเยอะเป็นพิเศษเท่านั้นเองนะคะ ไม่มีปัญหาหรอกค่ะ มันแค่แบบออดอ้อนหรือว่าต้องการ attention นิดหนึ่งประมาณนี้สำหรับเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพเรามาระวังเรื่องปวดคอบ่าไหล่ ออฟฟิศซินโดรมนะคะ แล้วว่าระวังในเรื่องของจิตใจหรือว่าการนอนหลับไม่เพียงพอ แล้วเรื่องการทำงานหนักบางทีมันเกิดขึ้นได้บางทีทำงานหนักอาการเครียดไมเกรนเครียดลงกระเพาะทานอาหารไม่ตรงเวลา มันโรคมันถามหาได้ จากการที่เราแบบทำงานเราไม่ได้ดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ระวังเรื่องพวกโรคผิวหนังต่างๆนิดนึงด้วยละกันนะคะ แล้วก็พวกภูมิแพ้หรือพวกฝุ่นมันเยอะนะคะระวังหน่อย โดยเฉพาะเวลาเราแบบ กิ่งฟ้าเตือนตั้งแต่ต้นแล้วนะถ้าใครดูคลิปที่เป็น ดวง12ราศีแบบ timeless ที่เขียนแต่ที่แบบเพิ่งลงไปประมาณช่วงมกราคมนะคะอันนั้นมันเป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้เนาะกิ่งฟ้าจะทำเอาไว้ว่าเรื่องใหญ่ครั้งสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายในระยะเวลา15วันนะถ้าใครยังไม่ได้ไปดูก็คือไปดูได้นะคะกิ่งฟ้าจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างแต่ถ้าใครดูแล้วก็จะทราบว่ากิ่งฟ้าได้มีการเตือนแทบทุกราศีเลยนะเรื่อง ทางเดินหายใจยัง เป็นไปได้ถ้าอยู่ที่สาธารณะต่างๆหรือคนที่แบบเยอะมากๆสวมแมสหน่อยก็ดีนะคะมันเป็นเรื่องจริงนะกิ่งฟ้ามองว่าเวลาเราสวมแมสเนี่ยเชื้อโรคหรือไอ้พวกไวรัสต่างๆมันเข้ามาได้ยากมากขึ้นฉะนั้นทำให้แบบเราป่วยยากกว่าปกติแต่ตอนที่เราเปิดแมสเนี่ยพวกอาการป่วยเนี่ยมันเข้ามาง่ายมากเลยนะคะคุณสังเกตตัวเองดีๆแล้วกันนะคะแต่ถ้าเราบอกว่าเราสุขภาพแข็งแรงเราดูแลตัวเองดีก็เป็นสิทธิ์ของคุณแต่กิ่งฟ้าบอกว่าช่วงนี้ระวังนิดนึงในเรื่องทางเดินหายใจนะคะ สำหรับเรื่องการทำบุญกิ่งฟ้าบอกเสมอทำบุญกับพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์หรือใครก็ตามแต่ที่ดีกับเรา อย่าลืมปฏิบัติดีกับพวกเขาให้มากที่สุดด้วยละกันแต่กิ่งฟ้าบอกเสมอกิ่งฟ้าเข้าใจแต่ละคนเจอไม่เหมือนกันฉะนั้นทุกอย่างต้องทำเท่าที่เราไหวโดยที่เราไม่เดือดร้อนนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบเลยแล้วแต่เราไม่จำกัดนะแต่กิ่งฟ้าจะทำนายตามพลังงานไพ่เพิ่มเติมว่าเดือนนี้ทำกับอะไรแล้วดี ไพ่ขึ้นเป็นลักษณะของการมอบโอกาสให้กับผู้อื่นคือมันเป็นเหมือนการทำบุญ ให้กับคนยากไร้ ให้กับคนที่แบบอาจจะเป็นเด็กที่อาจจะเหมือนแบบ ต้องการความอบอุ่น ในเรื่องของความรักต่างๆนะคะฉะนั้นทำพวกเด็กยากไร้ หรือว่า ผู้ป่วยต่างๆหรือแม้กระทั่งคนยากไร้ต่างๆอาจจะเป็นการเกี่ยวกับเรื่องพวก ทำบุญเรื่องอาหารของกินของบริโภคก็ได้หรือว่าบริจาคเสื้อผ้าก็ได้นะคะประมาณนี้ คือมันเหมือนกับว่าให้โอกาสผู้อื่นหรือแม้กระทั่งพวกค่าเรียนค่าศึกษาค่าเรียน การศึกษาต่างๆหรือแม้กระทั่งพวกอุปกรณ์การเรียนต่างๆก็เป็นได้นะคะทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จกรวดน้ำแผ่เมตตาด้วยนะคะจะยิ่งดีต่อตัวเรานะคะแล้วก็การสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระคาถาเงินล้านได้นะคะนั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ 1-3 นาทีจะดีมากๆสำหรับชาวราศีกรกฎใครทำคนนั้นก็ได้ก็อนุโมทนาบุญด้วยกับทุกท่านนะคะก็ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะหรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ